สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมาพบกับล้อแฟชั่นตามนัดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับขนาดสี่รูนะครับเป็นสี่รูมาตรฐานนะ นะครับใส่ได้กับรถสี่รูนะครับแทบทุกรุ่นนะครับยกเว้นสี่รูร้อยสิบสี่เช่น Avanza นะครับนิสสันซันนี่ทีด้าอะไรพวกนี้ใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับร้อยละเก้าสิบในประเทศไทยใส่ได้ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับขอบสิบห้าลายของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นลายที่เรียกได้ว่าก็ถูกใจวัยรุ่นหลายท่านนะครับเพราะว่ามันเป็นล้อหน้าเงาๆนะครับแอบรมดำหน่อยให้ดูเข้ม นะครับข้างในติดแถบแดงนะครับให้ดูแบบไม่เรียบจนเกินไป นะครับตัวนี้ล้อเปล่าเนี่ยผมขายอยู่หลักพัน นะครับเพราะว่าผม turn มาเองนะครับ turn มาไม่แพงก็ขายไม่แพง นะครับถามว่าแล้วยางล่ะมีไหมมี นะครับแต่ว่าล้อตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ยางเพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ย มันใช้สเปคยางไม่เหมือนกันนะครับรอใส่ให้รุ่นไหนปุ๊บผมก็อ่ะใส่ยางสเปครุ่นนั้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อก่อน นะครับล้อแฟชั่นนะครับส่วนใหญ่จะได้ความกว้างนะครับกว้างเจ็ดมาตรฐานเลยนะครับอยู่ไหนเอ่ยอันนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ล้อแฟชั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะขายเรื่องลวดลายและความกว้างนะครับล้อเดิมเนี่ยเขาออกแบบมาเขาจะไม่ได้ใช้ล้อหน้ากว้างมากนักเพราะเขาออกแบบมาตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับแต่ถ้าเกิดล้อแฟชั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เน้นล้อหน้ากว้างๆเลยเพราะว่าเขาก็มองไปถึงว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะใส่ เขาเรียกอะไรทำเครื่องใหม่ นะครับโมเครื่องให้แรงขึ้นนะครับต้องการล้อที่มันเกาะถนนมากขึ้นในการออกตัวเข้าโค้งเป็นต้นนะครับล้อแฟชั่นจะตอบโจทย์ตรงนี้ นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรแล้วนะครับนอกจากที่ผมเน้นไปตรงนั้นเพราะมันไม่ใช่ล้อแท้นะครับตัวนี้ล้อเทียมนะ นะครับ เรื่องความกว้างของล้อเนี่ยมีประเด็น นะครับกว้างมากเกาะดีนะครับแต่มันหนักนะครับกว้างน้อยเกาะไม่ดีแต่มันเบานะครับผมเหมือนล้อจักรยานน่ะนะครับผมกับล้อรถบรรทุกน่ะถ้ามาเทียบกันเห็นไหมครับจักรยานใช้แรงคน นะครับเวลาเขาแข่งกันทัวร์เดอฟรองซ์เนี้ยจักรยานทางไกลเนี้ยสังเกตดูได้ล้อเขาเนี่ยจะเล็กนะครับเล็กมากเลย นะครับเพราะว่ามันต้องทุ่นแรงของนักปั่นนะครับไม่งั้นถ้าใส่ล้อใหญ่ๆนะครับผมนักปั่นปั่นไม่ไหว นะครับมันเกาะถนนจริงอยู่แต่มันหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเขาออกแบบมา ให้เนี้ยเล็กๆพอแล้วเพราะอะไรเพราะเขามองว่ามันเพียงพอต่อการยึดเกาะถนนแล้ว นะครับอยากไปใส่ใหญ่กว่านั้นได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้แรงเยอะขึ้นกินน้ำมันขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับล้อใหญ่มากับรถใหญ่เป็นธรรมดา นะครับชุดนี้นะครับทั้งชุดผมขายอยู่หลักพันถ้าใส่ยางก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบนะครับแล้วแต่สภาพยาง ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับอยากได้ล้อกว้างๆไปเกาะถนนนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องกำลังเครื่องแรงตกอะไรพวกนี้ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับอย่างน้อยๆก็ใส่ถึงเวลาทำขำเบื่อๆก็เปลี่ยนลายอื่นนะครับเรามีล้อแฟชั่น ให้เลือกซื้อเลือกหากันประจำนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมขายล้อเดิมเป็นหลักนะครับล้อแฟชั่นก็มีมา turn ไว้งั้นก็ขายด้วย บางทีลูกค้าท่านใดสนใจลายอื่น นะครับแต่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้เนี่ยนะครับแต่มีลายในดวงใจอยู่ลองสอบถามมาได้เผื่อเรามีผมเคยเทิร์นลูกค้ามาประมาณว่าใส่แค่ประมาณสามวัน นะครับ คุณแฟนไม่ชอบต้องถอดออกก็จะได้มาในราคาไม่แพงส่งต่อก็คุ้มกว่าไปเบิกอะไรประมาณนี้มีนะครับสอบถามมาได้ นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะช่วงนี้ร้านก็เปิดบริการปกติแล้วนะครับผมหลังสงกรานต์พี่ๆท่านใดยังไม่ได้เปลี่ยนล้อก่อนสงกรานต์ นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับผมตอนนี้ก็ทยอยมาเปลี่ยนได้นะครับหลังสงกรานต์ก็ยังมีของอยู่นะครับสนใจแบบไหนสอบถามได้นะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้คลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ